ออกมาอีกพวกมันเป็นแหละอะไรออกมาเลยแหละ โอ้โหกูโดนนะ
กูไหลเอาใหม่เองอะ มึงฆ่าเนกูไป
เอาไว้เอามันเฮ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูระวังระวัง
โอ้ยเป็นไรเป็นไร
อืม
กูเป็นไรเอาใหม่
เอาไม่เอาไม่กันเอาไม่ถึงทางพุทธ
เฮ้ยสวย เฮ้ยสปอร์
โอ้โหแล้วครับ นี่มึงถอยดิ แต่มันโกงเนาะ
โอ้ย
นั่นนั่น เอ้าเกตแล้ว แต่
เฮ้ยเหี้ย
แตกหนึ่ง มามา เกตมัน คือแบบเกตมัน อุ้ยจ้ะ
พี่หมายพี่หมาย เออ
โอ้โห พระเจ้าเอาไป
มึงก็บล็อกข้างไว้ดี
อี ตามมันเพิ่งมากูจะตั้งหลักได้ไง อืม
โอ้โห ชีวิตเหมือนกันเลยที่หาย
แตกแตกกูแตก นั่น
มาช่วยกูเลยเอามันเล่นไม่เป็นนี่หว่ากูก็กลัวมันตั้งนานนี่อ่ะ
ถอย
<laughs> มันเล่นไม่เป็นนี่หว่า
กูบอกว่าถอยเนี่ย โอ้ ไอ้คอมกูด่าไปอ่ะ อ่า อ๋อ what the fuck
ไป โอ้ย
มันเก๋แล้วน่ะ มึงไหวแล้วนี่ เฮ้ยกูอ่ะกูเข้าไปกูตายเลย
โอ้โอ้ยมึงก็จ่อยกูหน่อยดี
เอากูช่วยกูเข้าเข้าไปตายดิดูดูมันเจ็ด
แรงที่หาย อืม
เจ็ดเลยเจ็ดเลย
เดี๋ยวเลย
เจ็ดเลยน้องอะไร
มึงเข้าก่อน เอาเดกูก่อน โอเค
โอ้จ้ะ
เว้ย
สวยสวยสวย ไอ้เหี้ย
เนี่ยโดนแฟนกูตบ
อุ๊ยยายายา
โดนแฟนกูตบ เอาไม่
แบ็คแฟต กลางอาณาเขต อีอี
เละเลย มึงเอาครึ่งหลอดกูข้อครึ่งหลอด
อู จ้ะ ไอ้เหี้ย
บัดตาย
อันนี้อันนี้ มันเล่นแบบเล่นแบบนั้นเดี๋ยวมันก็ตายเองมัน เอาดิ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  อะไรของมัน
เออมันเล่นอย่างยูจิอ่ะไอ้ sukuna กับยูจิอ่ะมึงเล่นไปเลย sukuna
นี่ไงถึงปะละน้อง โอเคเช็คทดสอบความหมูอะฉลาดอยู่ไอ้พวกนี้
อืม
เห็นมันมันจะมาคอมโบกูเนี่ยลองดู
ไปแล้ว
ถอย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 ได้ถอยถอยได้ถอย
โอ้
โดนลูกคอมโบ ลูกคอมโบโคตรโกงไอ้ห่า
อืมไป
กูต่อกูต่อนั่นน่ะ
อืม
ไปอ่ะ เดี๋ยวเล่นทีเดียวไว้แบบ ทดสอบความฉลาด
เอา สัตว์
ไป อยู่ตรงนู้นกูจะช่วยมึงได้
ถอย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 
ได้ เอามากินปู เอามากินปูกูไปได้ ได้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 
สวยสวยสวย
ไอ้ระวังระวังไอ้พวกไอ้เหี้ยนี่มันหลูกคอมโบจังไรอะ ไม่อยากเล่นเลยไหม
ถอยรอ skill รอ skill นั่นก็ไปเล่น <laughs> รอ skill นั่นก็ไปเล่น
โอ้โดนตัว
อืม เดี๋ยวกูคัด
กูเกลียดได้แล้วนะ
เออโอเคโอเคโอเคถอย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 
มึงเอาไปมึงเอาไปกูลองมาละ
ชิบหาย
อ๋อ
โอเคมันต่อ combo เออ
แต่น่ะ เต่าอันเนาะ ยังไม่ ตาย
เออไอ้
ที่หายเนาะอีซี่
ตอมยังจะมัน ชิบหาย <laughs> โอ้โอ้โหตาย
มึงทำอะไรสักอย่างน้อง
ไปแล้ว
เกตเลย มาเพื่อหยุดสงครามครั้งนี้
มามึงเกลียดกูก็เกลียด
แต่มันเกตได้อย่าง
โอ้ เอาวัวก่อน เจ๊
โอเคโอเค ถามถาม เนี่ยมันไม่โดนดาวแสลมวะ
สวย
แตกมากินบู
เออ เดี๋ยวมันก็จินบู
เอาไปเอาเอามันไก่แตกไหมมันไก่แตกไหม กูรอกูรอสกิลสอง
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไว้ อืม มันไป
ไอเน้นดอมนี่เขาผมขาดดาวได้ฮะมันได้ตัวอะไรซาสึเกะโอเค
โอเคมันมันทำไฮมันไปแล้วโอ้ยเฮีย
โดนไป
ถอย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  โอ้โหมันพันภาษา
ไป
ถอยก่อนไหมถอยก่อนไหม
ไป เอา
ไม่โดนไป
เฮ้ยกูถอยก่อนกูถอยก่อน
โดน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 แตกแตก
เว้ยกูรอ skill กูรอ skill ครับ <laughs> กูเข้าไปเล่นเลย เอา ดูมันเกิด
เฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้เลย
เอาแล้วกูปล่อยวักทำไม
ระวัง
เจเคหลอดอยู่หลอดอยู่
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อถึงไหนมึงนี่
ปีบะโหลากะ โอ้โห
โอ้โหมันตาย
ขอเกินไกลโอเค ระวังนะ skill บิน
มาโหลากาโหลากากูตายละ
เจ๊ซาสึเกะตาย
อืม
เฮ้ยโดนเลย
แต่ก็เล่นแต่ก็เล่น
ซาสึเกะซาสึเกะ
จะจะตายจะตายถอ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 ย
โอเค
มันน่าจะตายโอเคแต่มั้นเจ็บมันตาย
โอ อืม
โอ้โหกูเสียอันนี้ไปแล้วแต่
สวย
กูจะเกลียดได้แล้วนะเอาจริง
เออวัวใกล้เกินละ
อ่า
พวกมันน่ะ
ได้
โอเคบุหรี่ใกล้เกตหนึ่ง โอ้โหฮิตบ็อก
เอา ตายนะโดนนั่นน่ะ กูถอยเลย
อืมถอยเลยถอยเลย
ตาย ตายดิแบบนี้น้อง
เจ๊
เกมมันเกต
เอาซันสเกน
อ่าฮะโอเคโอเค ไป
บุหรี่
แต่แต่
ถอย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  โอ้โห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 
กูโดนมันคอมโบ
เชี่ย เออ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  ไม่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  โอ้
อืม
โอ้
ถอยละถอยละถอยละ
คุณต้องเกตคุณต้องเกต
เดี๋ยวมันจะมาเล่นกู เร็ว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 
ไอ้ ไอ้ ไฟ
คนเก่งไม่บล็อกกันเลย
อาจจะทีพุ่มพาม
สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์
สุดฮามอน
ถอยกันนะถอยกันถอยกัน
สุดฮามอน
โอเคกูเกตละกูเกตละ
ดูเกต
เล่นกลุ่มเกตดีกว่า
เจเจเจ
อันนี้ระวังก่อนนะ ให้กับน้องนะ
เจเจเจ
อะดรีนาลีนพุ่งพล่านเลยกันดีทีเดียวเชียว
สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแล้ว
มามามาซาสึเกะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วน้อง
กูกูกูกด skill สี่ละ
ถึงจอมีอ่ะ
แปดแปดไอ้น้อง
ไหนจะกัน
ไอ้เหี้ย
แล้วแม่งแล้วแม่งโดนเสื้อเหมือนกันเลยนะ อืม
ไอ้ตัวห้างตัวอะไร ตัวโถอ่ะ
โอเค ไม่รู้ ไม่เห็นอ่ะ
ซาสึเกะ
อะไรวะ
ซาสึเกะดังแรก
อ๋อซาสึเกะ โอ้โดนไป
เอาไอ้สัตว์
เอ้าไปกันนี่เพื่อน
ไป
อืม
ไปอ่ะ อย่ามาใกล้กู
อืมนี่เลย โอเคโอเค sukuna
อีไปอ่ะไปเลย ไอสัตว์
ถอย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  sukuna สุกุนะมันจะสแปม
เจอสเต็ปกู เหี้ย โมโหลากากับโมโหลากาสู้กัน อืมเอาว่ะ
อืม
อืมมัดไส้มัดขวามวยมวยมูจักมวยอ๋อ
แตก
<laughs> อ่า
เฮ้ยมันมันจะยิง
ซีโดลี
อิโดลีแต่กูไม่ตายเฮียเอ้า
ไป
ว่ามาตายจริง เจริญพร
มึงโดนด้วยไหนเหี้ย
เอามัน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  ใครมันจะไปเล่นมึงเนี่ย
ถอยถอยอืม
เฮ้ยมันตอบกูเนี่ย
เจ๊เจ๊กูกู
ไม่ใช่
กูมีละกูมีละ skill กูมี skill ละ แบ็คแปดไอ้น้อง โอ้ย
มันเด็กมันเด็ก
ขอเหลียดแค่นั้นมันจะตายยังไงวะ
โอเค
เอา ตาย
โอ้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 
เฮ้ย ตายไปนี่
โป๊ะค้างเลย ตายตายได้อยู่ได้อยู่
อีมาละ
โอ้โอ้โอ้
สวย เก็ตได้ยัง
เลยเลยกูเก็บเก็บเลยมัน อ๋อเฮียอะไร
มาสวยว่ะรอบนี้ อืม จุบทีหนึ่ง
อืม
อ่ะแล้วจะพีพุ่มพ่าน โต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 
อืมอ่า
โอ้ กุ่นบ้า
โต
อ๋อ
เอ้ยช่วยหน่อยมัน
เอ้ย
เดี๋ยวนะเอ๊ะ
ไปดิ โอ้แต่ตายอ่ะ
ไอ้ยาจะตาย
กูเอาสุกนาเองมา
ไอ้หนึ่ง อืมแบ็คแฟต
อืมเออ